อายตนนิบาต คือคำเชื่อมหรือคำต่อระหว่างศัพท์ ใช้เป็นคำแปลประจำหมวดวิภัตติทั้งเจ็ด ดังนี้ ปฐมาที่ 1 อันว่า ทุติยาที่ 2 ซึ่ง สู่ ยัง สิ้น ตลอด กะ เฉพาะ ตติยาที่ 3 ด้วย โดย อัน ตาม เพราะ มี ด้วย ทั้ง ข้างทาง จตุตถีที่ 4 แก่ เพื่อ ต่อ ปัญจมีที่ 5 แต่ จาก กว่า เหตุ ฉัฏฐีที่ 6 แห่ง ของ เมื่อ สัตตมีที่ 7 ใน ใกล้ที่ ครั้นเมื่อ ใน เพราะ เหนือ บน นะ อารัปปนะ แน่ะ ดูก่อนข้าแต่ สระที่สุดแห่งศัพท์เรียกว่าการันต์ แบ่งลงในลิงค์ทั้งสามดังนี้ ในปุงลิงค์มีการันต์ห้า คือ อะ อิ อี อุ อู ในอิตถีลิงค์มีการันต์ห้า คือ อา อิ อี อุ อู ในนปุงสกลิงค์มีการันต์สาม คือ อะ อิ อุ โดยย่อมีหกการันต์ คือ อะ อา อิ อี อุ อู โดยพิสดารมี 13 การันต์ คือ อะ อิ อี อุ อู อา อิ อี อุ อู อะ อิ อุ นามศัพท์ที่ยังมิได้ประกอบด้วยวิภัตติหรือศัพทนิบาต เรียกว่าศัพท์ นามศัพท์ที่ประกอบด้วยวิภัตติแล้ว เรียกว่าบท <coughs> อการันต์ในปุงลิงค์แจกอย่างปุริสะดังนี้ ปุริโส ปุริสา ปุริสัง ปุริเส ปุริเสนะ ปุริเสหิ ปุริเสภิ ปุริสสสะ ปุริสายะ ปุริตถัง ปุริสานัง ปุริสมา ปุริสัมหา ปุริสา ปุริเสหิ ปุริเสภิ ปุริสสสะ ปุริสานัง ปุริสมิง ปุริสัมหิ ปุริเส ปุริเสสุ ปุริสะ ปุริสา ศัพท์ที่แจกเหมือนปุริสะ อาจาริยะ อาจารย์ คณะ หมู่ ชนะ ชน ทูตะ ทูต ปาวกะ ไฟ ภวะ ภพ รุกขะ ต้นไม้ สหาย เพื่อน กุมาร เด็ก โจระ โจร ตุลคะ ม้า ธชะ ธง ผฤก แก้วผลึก มนุสสะ มนุษย์ โลกะ โลก หัตถะ มือ ขัตติยะ กษัตริย์ ชนะ มหรสพ เถนะ ขโมย นระ คน ภกะ นกยาง ยักขะ ยักษ์ วานระ ลิง อุการันต์ในปุงลิงค์แจกอย่างครุ ดังนี้ ครุ คารโว ครู ครุง คารโว ครู ครุณา ครุหิ ครุภิ ครุสสะ ครุโณ ครุณัง ครุสมา ครุมหา ครุหิ ครุภิ ครุสสะ ครุโณ ครุณัง ครุสมิง ครุมหิ ครุสุ ครุ คารเว คารโว ศัพท์ที่แจกเหมือนครุครูคือ เกตุ ธง ภิกขุ ภิกษุ สตุ ศัตรู ริปุ ข้าศึก เหตุ เหตุ ภัพพุ เสือ ปลา แมว เสตุ สะพาน ปศุ สัตว์ของเลี้ยง เกตุ ธง พันธุ พวกพ้อง อูการันต์ในปุงลิงค์แจกอย่างวิญญูผู้รู้พิเศษดังนี้ Viññū viññuno viññū, viññuṃ viññuno viññū, viññunā viññūhi viññūbhi, viññussa viññuno viññūnaṃ, viññusmā viññumhā viññūhi viññūbhi, viññussa viññuno viññūnaṃ, viññusmiṃ viññumhi viññūsu, viññū viññuno viññū. ศัพท์ที่เป็นอูการันต์แจกเหมือนวิญญู กตัญญู ผู้รู้อุปการะผู้อื่นทำแล้ว สยมภู พระผู้เป็นเอง อภิภู พระผู้เป็นยิ่ง ปารคู ผู้ถึงฝั่ง เวทคู ผู้ถึงเวท อาการันต์ในอิตถีลิงค์แจกอย่างกัญญา นางสาวน้อย ดังนี้ Kaññā kaññāyo kaññā, kaññaṃ kaññāyo kaññā, kaññāya kaññāhi kaññābhi, kaññāya kaññānaṃ, kaññāya kaññāhi kaññābhi, kaññāya kaññānaṃ, kaññāya kaññāyaṃ kaññāsu, kaññe kaññāyo kaññā. ศัพท์ที่เป็นอาการันต์แจกเหมือนกัญญา อัจฉรา นางอัปสร อีสา งอนไถ เอสิกา เสาระเนียด ธารา ธารน้ำ อาภา รัศมี ทาริกา เด็กหญิง อิคคณิกา หญิงแม่มด กัจฉา รักแร้ อิการันต์ในอิตถีลิงค์แจกอย่างรัตติ ราตรี ดังนี้ Ratti rattiyo rattī, rattiṃ rattiyo rattī, rattiyā rattihi rattibhi, rattiyā rattīnaṃ, rattiyā rattiyā rattihi rattibhi, rattiyā rattīnaṃ, rattiyā rattiyaṃ rattiyaṃ rattisu, ratti rattiyo rattī. Ratti rattiyo rattī, rattiṃ rattiyo rattī, rattiyā rattihi rattibhi, rattiyā rattīnaṃ, rattiyā rattiyā rattihi rattibhi, rattiyā rattīnaṃ, rattiyā rattiyaṃ rattiyaṃ rattisu, ratti rattiyo rattī. อีการันต์ในอิตถีลิงค์แจกอย่างนารี ดังนี้ Nārī nāriyo nārī, nāriṃ nāriyaṃ nāriyo nārī, nāriyā nārihi nāribhi, nāriyā nārīnaṃ, nāriyā nārihi nāribhi, nāriyā nārīnaṃ, nāriyā nāriyaṃ nārisu, nāri nāriyo nārī.
อุการะณอิตถีลิงค์แจกอย่างรัชชุ เชือก ดังนี้ Raṣṣu raṣṣuyo raṣṣū, raṣṣuṃ raṣṣuyo raṣṣū, raṣṣuyā raṣṣūhi raṣṣubhi, raṣṣuyā raṣṣūnaṃ, raṣṣuyā raṣṣūhi raṣṣubhi, raṣṣuyā raṣṣūnaṃ, raṣṣuyā raṣṣuyaṃ raṣṣūsu, raṣṣu raṣṣuyo raṣṣū. อุการะณอิตถีลิงค์แจกอย่างวธูหญิงสาว ดังนี้ Vadhū vadhuyo vadhū, vadhuṃ vadhuyo vadhū, vadhuyā vadhūhi vadhubhi, vadhuyā vadhūnaṃ, vadhuyā vadhūhi vadhubhi, vadhuyā vadhūnaṃ, vadhuyā vadhuyaṃ vadhūsu, vadhu vadhuyo vadhū. อาการะในนปุงสกลิงค์แจกอย่างกุละตระกูล Kulaṃ kulāni, kulaṃ kulāni, kulena kulehi kulebhi, kulassa kulāya kulattatthaṃ kulānaṃ, kulasamhā kulamhā kulā, kulehi kulebhi, kulassa kulānaṃ, kulasmiṃ kulamhi kule kulesu, kula kulāni. อีการะในนปุงสกลิงค์แจกอย่างอัคคินัยตาดังนี้ Akkhi akkhini akkhī, akkhiṃ akkhini akkhī, akkhinā akkhīhi akkhibhi, akkhissa akkhino akkhinaṃ, akkhismā akkhimhā akkhīhi akkhibhi, akkhissa akkhino akkhinaṃ, akkhismiṃ akkhimhi akkhīsu, akkhi akkhini akkhī. อุการะในนปุงสกลิงค์แจกอย่างวัตถุพัสดุดังนี้ Vatthu vatthūni vatthū, vatthuṃ vatthūni vatthū, vatthunā vatthūhi vatthubhi, vatthussa vatthuno vatthunaṃ, vatthusmā vatthumhā vatthūhi vatthubhi, vatthussa vatthuno vatthunaṃ, vatthusmiṃ vatthumhi vatthūsu, vatthu vatthūni vatthū. กติปยศัพท์ ศัพท์เล็กน้อย หรือศัพท์ที่เรี่ยราด มีวิธีแจกเฉพาะตนต่างหาก ไม่ทั่วไปแก่ศัพท์อื่น เรียกว่ากติปยศัพท์ หรือปกิณณกศัพท์ มี 12 ศัพท์ คือ atta brahma rāja bhagavantu arahanta bhavanta satthu pitu mātu mana kama go. อัตตะเป็นปุงลิงค์แจกอย่างนี้ Attā attānaṃ attanā attano attanā attano attani atta. พรหมเป็นปุงลิงค์แจกอย่างนี้ Brahmā brahmaṇo brahmānaṃ brahmano brahmunā brahmehi brahmebhi brahmuno brahmānaṃ brahmunā brahmehi brahmebhi brahmuno brahmānaṃ brahmani brahmesu brahme brahmano.
ราชา พระราชา เป็นสองลิง ในปุงลิง แจกอย่างนี้ Rājā rājano rājānaṃ rājāno raññā rājūhi rājubhi rañño rājino raññaṃ rājūnaṃ raññā rājūhi rājubhi rañño rājino raññaṃ rājūnaṃ raññe rājinī rājūsu rāja rājāno. ราชะ ศัพท์เป็นที่สุด เหมือนมหาราช แจกอย่างนี้ก็ได้ Mahārājā mahārājāno mahārājaṃ mahārāje mahārājena mahārājehi mahārājebhi mahārājassa mahārājāya mahārājatthaṃ mahārājānaṃ mahārājasmā mahārājamhā mahārājā mahārājehi mahārājebhi mahārājassa mahārājānaṃ mahārājasmiṃ mahārājamhi mahārāje mahārājesu mahārāja mahārājāno. Bhagavantu พระผู้มีพระภาคเจ้า เป็นปุงลิง แจกอย่างนี้ Bhagavā bhagavantā bhagavanto bhagavantaṃ bhagavante bhagavanto bhagavatā bhagavantehi bhagavantebhi bhagavato bhagavataṃ bhagavantāni bhagavatā bhagavantehi bhagavantebhi bhagavato bhagavataṃ bhagavantānaṃ bhagavati bhagavante bhagavantesu bhagavā bhagavā bhagavantā bhagavanto. คำว่า bhagavantā bhagavante bhagavanto มีวิธีใช้ไม่เหมือนกัน Bhagavantā bhagavante ใช้เป็นทวิวจนะสำหรับกล่าวถึงคนสองคน Bhagavanto ใช้เป็นพหูวจนะสำหรับกล่าวถึงคนมากตั้งแต่สามขึ้นไป Bhagavanta ผู้เจริญ เป็นสองลิง ในปุงลิง แจกอย่างนี้ Bhavaṃ bhavantā bhavanto bhavantaṃ bhavante bhavanto bhavatā bhotā bhavantehi bhavantebhi bhavato bhoto bhavataṃ bhavantāni bhavatā bhotā bhavantehi bhavantebhi bhavato bhoto bhavataṃ bhavantānaṃ bhavante bhavantesu bho bhavantā bhavanto bhontā bhonto. สัตถุ พระศาสดา ผู้สอนครู เป็นปุงลิง แจกอย่างนี้ Satthā satthāro satthāraṃ satthāro satthārā satthunā satthārehi satthārebhi satthu satthuno satthārānaṃ satthārā satthārehi satthārebhi satthu satthuno satthārānaṃ satthāri satthāresu satthā satthāro pitā pitaro pitaraṃ pitaro pitā pitunā pitarehi pitarebhi pitūhi pitubhi pitu pituno pitānaṃ pitūnaṃ pitā pitarehi pitarebhi pitūhi pitubhi pitu pituno pitānaṃ pitūnaṃ pitari pitaresu pitūsu pitā pitaro.
Mātā mātaro, mātaraṃ mātaro, mātā mātuyā mātāhi mātābhi, mātūhi mātubhi, mātu mātuyā, mātānaṃ mātūnaṃ, mātā mātāhi mātābhi, mātūhi mātubhi, mātu mātuyā mātānaṃ mātūnaṃ, mātali mātāsu mātūsu, mātā mātaro.